เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะ ก็เองอ่านเองนะ <laughs> โอเค หน้าต่อไปนะคะก็จะเป็น โอ้ไม่ใช่สิ อันนี้เราทำให้ผิดคนนะ คือขอโทษด้วยนะคะ คืออันนี้เราทำให้เพื่อนแค่จะมารีวิวเฉยๆนะ ขอโทษด้วยนะคะพี่โจ ก็อันนี้เก็บไว้ โอเคค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนตอนอนุบาล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรา <laughs> ไม่รู้ว่า teacher เขาแอบถ่ายรูป อันนี้ก็เป็นเพื่อนเหมือนกัน อันนี้เป็นเพื่อนเห็นครึ่งหน้า <laughs> อันนี้เป็นเพื่อนเหมือนกัน เต็มจอเลย เพื่อนทั้งนั้นนะคะ ก็ โอ้โห I miss you ใหญ่เลย โอเค ก็เพื่อนหลายคน ก็ประมาณหนึ่งสองสามนะคะสามคน ก็เราก็เลยเขียนสามครั้ง โอเค you are my star of me โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว ข้างหลังนะคะก็ thank you for your best friend so I miss you everywhere I want to tell you I love you โอเคจบ คือแบบไม่อยากอ่านช้า เพราะว่าอาย อาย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 ไลเนอร์ <laughs> อายไลเนอร์อายไลเนอร์อายไลเนอร์ค่ะ เดี๋ยวก็จะไลน์ไปหาพี่โสนะ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวจะโปรโมทให้นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย